สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ มาเล่าข่าวจากภาพนะคะ ข่าวเร็วข่าวไวสั้นง่าย เข้าใจไม่ยากนะคะ เกิดอะไรขึ้นกกอกดงดอกและชายแดน ตามไปดูกันค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะแทบจะทุกช่องในดงดอกเนี่ยออกอาการตื่นเต้วตื่นเต้วกันมากนะคะ ทุกช่องก็จะลงเหมือนกันก็คือเอ๊ะมีคนสำคัญมีใครจะมานะ อันนี้คือจุดบอดซึ่ง เขาไม่ยอมรับฟังหรือเขาอาจจะไม่มีความคิดที่จะทำคอนเทนต์อย่างอื่น ทุกคนจะเหมือนกันหมด จั่วหัวเหมือนกันหมด เตรียมรับความสำคัญรับอะไรอะไรยังไง ทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นคนไปดูช่องเดียวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องไปดูหลายช่อง แต่เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะเห็นว่าที่เขาตื่นเต้นกันว่าคนสำคัญจะมานั่นก็คือทีมนักข่าวจำทีมนักข่าวที่เขาอ้างว่าเป็นข่าวนักข่าว BBC อะไรได้ไหมคะ จริงๆไม่ใช่เป็นนักข่าวจาก BBC ส่งมานะคะ แต่เป็นทีมงานข่าวอิสระที่ผลิตผลงานแล้วก็จะส่งขายให้กับ BBC ซึ่งเราจำกันได้ไหมตอนนู้นที่มามีผู้หญิงมีล่ามมีอะไรมาอย่างนี้ด้วย แล้วปรากฏว่า ก็พอรู้ว่าเขาก็ไปกกอกเหมือนกัน เขาก็ไปถ่ายตรงนั้นเหมือนกัน ทางดงดอกก็เลยโกรธ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวกัน เดี๋ยวไปดูค่ะ ค่ะเขาบอกว่ากลับมาคือเป็นทีมชุดเดิมเนี่ยนะคะ แต่ว่าคน ไม่รู้ว่าดิฉันจำหน้าผู้ชายไม่ได้แต่ตอนนั้นมีผู้หญิงมาแต่ตอนหลังนี่ดูเหมือนนะคุณผู้หญิงคนนี้จะอันยิงจันจังจะเอารุงจุงจริงและไอ้พวยก็มีตาโตตาอะไรและอีถึกไม่พอใจมาก มีการพูดแขวะมีการพูดอะไรหลายอย่างจนงวดนี้มาผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มาด้วยนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเข้ามาถ่ายทำสารคดีไว้ล่วงหน้าจะยังไม่ออกฉายอะไรยังไงจะรอจนกว่าคดีนี้เสร็จสิ้นแล้ว จึงจะเอามาฉาย เพราะฉะนั้นเนี่ย งวดนี้เขาก็มาก่อนการอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์ไม่เท่าไหร่ไอ้พวยก็ตื่นเต้นมาก ได้ออกข่าว มีความคิดว่าตัวเองได้โกอินเตอร์แล้วงวดนี้นะคะ งวดนี้โกอินเตอร์งวดหน้าไปพานาโซนิกแน่นอนค่ะ แต่ FC หลายคนห่วง เพราะรู้ว่าทีมเนี้ยเขาก็ไปทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีการอาจจะเป็นการสร้างหนังสั้นละครสั้นๆ ถ่ายทอดอะไรทำนองเนี้ย คือติดต่อทั้งสองฝั่งนะคะ จะให้อีกฝั่งหนึ่งเล่นด้วยอะไรทำนองเนี้ยนะคะ ทุกคนก็เลยเป็นห่วงเพราะเห็นว่าไอ้คือรู้ วิถีปากหมาของไอ้พวย เวลาพูดอะไรแล้วซวยตลอดนะคะเข้าเนื้อเข้าอะไรตลอด คอมเมนต์ส่วนมากก็จะเป็นคอมเมนต์ ห่วงใยสั่งห้ามเตือนว่าอย่าไปหลงกลเขาจำได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้ แต่อย่างที่บอกพวกนี้หิวคอนเทนต์มากกว่าอะไร อะไรจะเกิดเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคือ FC ยังต้องดูแลเขาอยู่ เพราะฉะนั้นในคดีอาญาเขาไม่สนแล้วค่ะ ไม่สนแล้วเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อันนี้น่าสนใจ ค่ะคอมเมนต์นี้น่าสนใจนะคะของ FC ไม่รู้ว่าเป็น FC ไอ้พวยจริงๆหรือเป็น FC ที่มา สร้างความแตกแยกนะคะใช้ชื่อว่า Phobis นะคะ น่าจะถ้าแปลเป็นแบบภาษาอังกฤษก็หมายถึงโฟเบียนั่นแหละค่ะนะคะคิดว่านะเขาเขียนไว้ว่าเขาสองคนผัวเมียเอาตัวรอดได้ไม่ห่วงหรอก ดูเขาเฉยๆก็พอโดยเฉพาะป้าแตนเป็นคนฉลาดมากตั้งแต่เราติดตามเขามาตั้งแต่แรกเลยนะเราดูแล้วป้าแตนเป็นคนที่เก่งมากและฉลาดมากไม่น่าเชื่อเลยว่าคนที่มีการศึกษาก็ไม่สูงแค่การ คิดต้องความคิดนะคะการกระทำของนางรอบคอบและฉลาดกว่าลุงพล เสียอีกคนที่มีการศึกษาสูงยังสู้ป้าแตนไม่ได้ ความฉลาดของคนอย่าคิดว่าอยู่ที่การศึกษานะบางคนไม่ได้เรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกแต่ฉลาดนี่แหละความที่เขาผ่านประสบการณ์มามากทำให้เขาเก่งและฉลาด เป็นการเน้นอวยอีเถิกว่าเก่งฉลาดกับผัวคือถ้าวันนี้ทุกวันนี้ไอ้พวยรอดมาได้ครอบครัว ไอ้พวยรอดออกมาได้ทั้งลูกทั้งผัวนั้นขึ้นอยู่กับความฉลาด ความรอบคอบของอีเถิกแต่สังเกตคนเขียนให้ดีๆนะคะ เขาใช้ภาษาไทยผิดเยอะมากพิมพ์ผิดเยอะมากรีบพิมพ์เกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยฉลาดกว่าลุงพลซะอีกนะคะ ปกติคนที่เขียน ไม่ เคร่งภาษาไทยจะใช้คำว่าซะ เป็นซอโซ่นะคะซะอีกจริงๆถ้าเป็นภาษาไทยจริงๆต้องเป็นเสียอีกนะคะ หลายอย่างที่เขียนผิดใช้สระอะไรพวกนี้ผิดนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าคือบางคนไม่มีการศึกษาอ่านหนังสือไม่ออกแต่ฉลาดทำให้เขาผ่านประสบการณ์มากอย่างเช่นย่าชิไงคะย่าชิไม่ได้เรียนหนังสือนะคะอ่านหนังสือไม่ออกผัวก็ไตหงไตหาไปก่อนเลี้ยงลูกมาสองคนเลี้ยงลูกลูกเขาทั้งสองคนต้องถือว่าเรียนหนังสือสูงนะคะในระดับลูกๆของคนในหมู่บ้านนั้นนะคะเรียนหนังสือสูงทำงานคือส่งเรียนได้ ได้มาจากไหนไม่รู้ว่าได้มาจากการไป แถวรีสอร์ทเต่างอยหรืออะไรก็ตามทีหรือได้มาจากการเป็นเจ้ามือไฮโลอะไรก็ตามทีแต่สามารถมีเงินให้ไอ้คนที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านเนี่ย ยืมได้ถึง 50,000 เงินซื้อที่ดินครูประดิษฐ์ไอ้ที่บอกว่าโคตรพ่อมันไปกู้มาไม่จริงค่ะฝั่งโคตรพ่อไม่มีปัญญาจะไปกู้อะไรมาเพราะเราก็รู้กันอยู่ว่ามีที่ดินสปก.มันไปเอาไปกู้อะไรไม่ได้นะคะ มีการกู้เงินนอกระบบมาแล้วก็ มีเงินของ ผู้หญิงที่ไม่มีการศึกษาผัวตายแล้วชอบไปเที่ยวรีสอร์ทเต่างอยเนี่ยนะคะให้ยืมมา 50,000 แต่ถึงเวลาแล้วไม่มีเงินคืนเขา ก็เลยโกรธกันแต่ก่อนรักกันอยู่พักหนึ่งนะคะก็เลยมาโกรธกันเพราะไม่คืนเงินให้เขานี่แหละคือเฉยๆเบี้ยวๆไป ตอนหลังตอนนี้ ดิฉันคิดว่า ไอ้ผู้หญิงไม่มีการศึกษาคนนี้คงได้เงินคืนแล้วล่ะ ถึงไม่ได้คืนโดยตรงแต่สิ่งที่เขายอมรับแล้วก็ให้มากกว่าคนอื่นเอาลูกไปให้ทำงานอะไรพวกเนี้ยก็ได้คุ้มเกิน 50,000 ไปแล้วนี่แหละค่ะผู้หญิงไม่มีการศึกษาแต่สามารถเป็นเจ้าหนี้ของปราชญ์ชาวบ้านได้แต่แรกดิฉันคิดว่า 50,000 เนี่ยเป็นหนี้การพนันซะอีกที่จริงไม่ใช่ค่ะหนี้ซื้อที่ดินครูประดิษฐ์นะคะ เราจะเห็นชัดว่าเขาอวยอีเถิกจนเกินกว่าเหตุเพราะว่าถ้าอีเถิกฉลาดแล้วทำให้ครอบครัวรอด ถ้าฉลาดจริงคงไม่เอาผู้ชายกระจอกคนนี้ผู้ชายห่วยๆคนนี้ ถ้าฉลาดจริง ครอบครัวขยันขันแข็งมีความคิดดีครอบครัวคงไม่อยู่ในสภาพนี้คงมีฝาบ้านฝนตกทีคงไม่ต้องไปเที่ยวหยิบยืมกระทั่งกระสอบปุ๋ยยังไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาไม่มีเงินจะซื้อปุ๋ย ถึงไม่มีกระสอบปุ๋ยจะมาบังฝนบังแดดให้ลูกๆ ขนาดตอนเกิดเหตุแล้วเนี่ย ไอ้ปุ๋ยที่เอาไปใส่ล่วงหน้าก็ยังไปเอาของพ่อแม่มายืมของพ่อแม่มาก่อน พอได้เงินจากการที่หลานตายแล้วถึงได้เอาเงินไปคืนแต่บอก FC ว่า ให้เงินพ่อแม่เดือนละ 20,000 นี่นะคะคนฉลาด ทุกคนพร่ำพูดดิฉันเป็นอะไรตัวเล็กๆเป็นยูทูบเบอร์กระจอกกระจอกแก่ๆนั่งอยู่ต่างประเทศพร่ำพูดตั้งแต่แรกว่าเราแพ้ในเวทีต่างประเทศเราแพ้ในจุดของ ข่าวสารตั้งแต่ต้น ทำไมไม่พัฒนาเลย ต้องกี่คนพูดต้องให้เขาเลยหน้าเราไปกี่ครั้ง เขมร เราเพิ่งพูดว่าเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะนั่นจะนี่เขมรเขาพาไปแล้วค่ะมีภาพมีข่าวเขาไปติดต่อตอนไหนอย่างที่ดิฉันบอกเขมรเนี่ยก่อนที่มันจะยิงก่อนที่มันจะทำอะไรมันติดต่อไปก่อนแล้วนะคะ ในขณะที่ไทย เมื่อคืนเขายิงกัน เขายิงเราก่อนกว่าจะออกมาบอกมายอมรับว่าจริงเขายิงเราก่อนนี่ก็ต้องโทรตามกันจนคุณพุทธเองต้องเดือดนักข่าวต้องเดือดทุกคนต้องเดือด ดิฉันก็นั่งเดือดเมื่อไหร่นะคะ ผู้มีอำนาจจัดการในเมืองไทย จะไวเท่าเขมรสักที เขาพาไปทุกอย่างเราไปฟ้อง เขาไปฟ้องเราก่อนเขาออกข่าวก่อนเขาอะไรก่อน นี่เขาพาทูตทหารไปดูชี้พื้นที่แต่ที่ฉันบอกอย่างนี้ไม่ต้องกลัวมีอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าในเมื่อทุกคนรู้ว่าเขายิงมาเราตอบโต้ไปเหมือนกับต่างคนต่างยิงกัน ปัญหามันคือว่าตรงนี้คนผิดคือคนเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน การเห็นหลักฐานนะมีนั่นยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่ ใครยิงก่อนแล้วใครเป็นฝ่ายปกป้องตัวเอง ตรงนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อถึงคิวไทย นอกจากจะไปให้ดูอะไรพวกนี้แล้ว เพราะถ้าไปให้ดูว่านี่ไงมันยิงโรงเรียนเรานะนี่ไงมันยิงโรงพยาบาลเรานะเขมรมันบอกไว้ก่อนแล้วว่าที่มันต้องยิงเข้าไปเพราะว่าไทยยิงมันก่อนเพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือว่าเตรียมหลักฐานไว้ด้วยนะคะ ว่าไอ้บึ้มแรกตอนแรกใครยิงใครก่อน แล้วทำไมเราถึงต้องยิงตอบแล้วเราไปบึ้มตรงไหนบ้าง ประชาชนเขาตามภาพสองที่ต้องอพยพเพราะอะไรเพราะความกลัวแต่เราได้ไปตกไปลงที่ประชาชนเขาหรือไม่ และไอ้จุดที่บอกว่าเขายิงของเขาเองเรามีหลักฐานอะไรไหมนะคะ อย่าพูดกันแต่ฝั่งเรา เขาเดินเกมทางการต่างประเทศเก่งกว่าเราเยอะเรามัวแต่ดูถูกเขาเรามัวแต่เก่งอยู่ในโซเชียลเฉพาะพวกเราเองนะคะเยาะเย้ยถากถางเอาธงชาติเข้ามาเหยียบเขาทำปล่อยให้เขาทำสถุนไป เราอย่าไปทำตามอย่าไปสนใจตรงนั้นค่ะ อย่าไปปลุกปั่นตรงนั้น ชี้ให้เห็นให้ได้ว่าคนที่เริ่มก่อนแล้วเราแค่ปกป้องตัวเราเอง ชี้ให้เห็นให้ได้ ช้าแล้วถ้าช้าแล้วยังห่วยนี่ชิบหายเลยนะคะรัฐบาล คุณช้ากว่าเขาแต่คุณ มีอะไรเข้มแข็งกว่าเขายังพอรับฟังได้แต่ถ้าช้าด้วยห่วยอีกเนี่ยเหี้ยเลยนะคะ ดิฉันอดเปรียบเทียบเขมรกับรูปนี้ไม่ได้นะคะ มีความรู้สึกว่าพลโทหญิงมารีเนี่ยถ้าเกิดปลดประจำการ หลอดคออักเสบหรือโดนหนังควายของงูนีเสกเข้าท้องอะไรไปเมื่อไหร่ เชิญโหระพาไปเป็นโฆษกเขมรได้นะคะ ดูความมั่นหน้ามั่นโหนก ดูความ อะไรอย่างนี้ไม่ต่างกับนางมาลีนะคะ เป็นอะไรที่ คือ ได้ยินเสียงปืนรู้อยู่ว่าเขมรรู้ว่ามันเป็น fake news ยังพูดได้หน้าตาเฉย อันนี้ก็เหมือนกันรู้ว่าใจตัวเองเนี่ยอภัยให้ไม่ได้หรอก ทำได้ลงคอเนาะ ใจต้องเหี้ยมเบอร์ไหนโหระพา โดยเฉพาะภาพนี้ค่ะ ก่อนหน้านู้นด่ากันหนักนะคะ แล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีการติติงกันหนักเหมือนกันว่าอย่าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้ฝ่ายหนึ่งก็ไม่ค่อยพอใจมีการเสียดสีถึงโหระพา แต่ปรากฏว่าโหระพาลืมทุกสิ่งค่ะ ไม่ต่างอะไรกับจันสีนะคะเขาด่าว่าเป็นกะหรี่ยังไปชมเขาว่าโอ้โหเขายอดเยี่ยมมาก โหระพาก็เหมือนกัน โดนไอ้ไหลจัดไปไม่รู้เท่าไหร่นะคะ กี่เกอก็แทบจะไม่เหลือแล้ว ก็ยังส่งของไปให้ยาย ไอ้นี่ก็รีบทำคลิปไปเลยพี่โหส่งอะไรมาให้ ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าคนอย่างโหระพาเนี่ยนะคะ บอกเลยว่า ทะเลเรียกแม่ ไม่ใช่ใจกว้างนะคะ ใจเค็ม ทะเลเรียกแม่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ออกมาจากใจโหระพาเอง เพราะดู ถ้าวาดอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ได้ออกมาจากใจละค่ะ แต่น่าจะมีใครบางคนสั่งซื้อ แล้วการสร้างภาพก็คือว่าเป็นโหระพาส่งให้ ก็แน่นอนค่ะ สั่งซื้อกับโหระพา โหระพาก็ต้องส่งให้นะคะ แต่ไม่น่าจะให้ด้วยจิตเสน่หา ไม่น่าจะให้ด้วยใจรักยายสมควรอย่างจริงจัง ตอนนี้ยายสมควรก็เลยอยู่ในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของโหระพาไปอีกคนหนึ่ง ก็ดูซิว่าจะเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งขนาดไหนนะคะ คนเรานี่นะคะ ถ้าต่อหน้าข้าแต่ศาลแล้วยังปั้นหน้าได้ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำถึงได้ทุกอย่างแหละค่ะ อย่าลืมนะคะ ฮุนเซนบอกต่อๆกันไปจะให้ถึงฮุนเซนฮุนมาเนตถ้าพลโทหญิงมาลีเป็นอะไรไปติดต่อโหระพาค่ะรับรอง ไอ้เรื่องไอ้พวกข่าวเฟกข่าวปดข่าวปั้นหน้าทำได้หมดค่ะ ค่ะอันนี้เป็นรายงานข่าวที่ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละจุดแต่ละจุดนั้นมีการละเมิดเรื่องการหยุดยิงอย่างไรนะคะ แต่จุดสำคัญก็คือว่าเราจะพิสูจน์อย่างไร มีอะไรพิสูจน์ไหมนะคะ เชื่อเถอะนะคะว่าถ้าเราบอกว่านี่ไงมีคนอัดเสียงเอาไว้เนี่ยเป็นนาฬิกา คำถาม เขาจะถามต่อไปว่าแล้วมั่นใจได้ยังไงว่านั่นเป็นเสียงของเขมร ที่ยิงมาไม่ใช่พวกคุณที่ยิงไป ตรงนี้เตรียมตอบไว้ด้วยนะคะดิฉันไม่ได้เข้าข้างเขมรหรืออะไรยังไง แต่อยากจะบอกว่าไทยเราถ้าช้าแล้ว ต้องเหนือกว่าค่ะไม่ใช่ท้าช้าแล้วห่วยกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราช้าเพราะเราต้องเตรียมหลักฐานเราเวลาเราพูดอะไรต้องมั่นคงหลักฐานเราต้องเอาให้แน่นนะคะ ไม่ให้เขาเถียงได้เสียงแล้วไงเหรอ ไอ้ที่ยิงมาจากไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ คืออะไรคะดาวเทียมไง อันนี้เดี๋ยวดิฉันมีคลิปให้ฟังแต่มาเกริ่นหัวก่อนค่ะ ป่าไม้ตอบมาแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเอาไอ้ใบพวกนี้ออกมาอวดตั้งแต่กี่ครั้งมาแล้วนะคะดูเหมือนจะ 2-3 อาทิตย์ก่อนก็เอามาอวดทิ้งแล้วว่าตอบมาแล้ววันนี้ยอดวิวไม่ดีก็เอามาอีกป่าไม้ตอบมาแล้วแปลงสองมึงตายแน่แต่ต้องให้เวลาเขาทำงานที่สำคัญที่สุดมีการพูดทำนองว่าเดี๋ยวจะต้องไปภาค 4ด้วยตัวเองเพราะนี่รอมา20วันแล้วยังไม่มีหมายมาคุณเห็นเคยเห็นใครไหมคะที่ไม่มีหมายมา แต่ไปถามด้วยตัวเองว่ามีหมายให้ผมไหมครับ มีหมายให้ผมไหมพี่มีหมายไหมให้ผมไหมพี่หุ่นดีอย่างนี้ทำไมหมายไม่มา น่าสงสัยนะคะแปลกมากแต่เขาเคยเกริ่นก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า เดี๋ยวขายของเนี่ยต้องหาเงินตอนนั้นที่เขาไปน่าจะเป็นวันที่24ที่เขาไปฟังคำพิพากษาเขาบอกก็ต้องหาเงินไปศาลชนและก็ต้องหาเงินไปเพราะฉะนั้นเขารู้มาตั้งแต่วันที่24แล้วว่าเขาจะต้องไปและช่วงเวลานั้นเขาก็ได้รับใบเองนี้มาพอดิฉันบอกว่าน่าจะมีใบ เรียกมาจากทาง ศาลอุทธรณ์ภาค 4ไอ้นี่ก็บอกว่าไม่มีอะไรนะนี่รอตั้งนานแล้วไม่มีแต่จะไปดูซะหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงจะได้ใช้สิทธิ์ในการฟ้องกลับนะคะก็รอดูกันค่ะเราก็รู้อยู่ว่าคนคนนี้ เรียกว่าดิฉันว่าไอ้เรื่องการกลับกรอกอะไรทั้งหลายพวกเขมรเนี่ยมาเรียนวิชากับไอ้ขาหมูนะคะ